เย็นไหมเย็นยัง <laughs> พ่พอดื่มนมแล้วกินกล้วยกับยาหลังหาแล้ว<ม>อุ้ยมาแล้วลุงหมอม,มวัสดีจ้าลุงหมอม,ม,มาแต่เช้าลุงหม,มมาดูแล้วลุงหม,ม,มอุ้ยพีพ่สันติภามิได้กลับอีกแล้ว<ม> อาหารกระกินเทโรมมดอะไรเทอะไรรวมอาหารกะกินเทโรมมดสวัสดีค่ะก็ยกขาบังหน้าแล้วง่ายอ่ะขาบังหน้า สวัสดีค่ะกระพริบกระพริบขอบคุณนะคะลุงหมอมให้หัวใจส่งมาขอบคุณค่ะกระ,อะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข,เขาใจให้นะคะหนึ่งพันสามร้อยใจขอบคุณค่ะ เดเอาเปลี่ยนทิงเลยนั่งีนอ้โัดมือแล้วใช่ไหมอะจะถือไว้กันละจดแขนชช้นไรก็ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องแง สวัสดีค่ะคุณน้องแง่ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะคุณยายหอมสวัสดีค่ะคุณแมวพี่เก็บเป็นค่เก่าจิตน้ําจาน้ำงนม่อมคุณปนอหืมหว่าเลยดูมั้ย Hmm? ขาลงดิจะรีบพิดไปไหนเมื่อยอ่ะเมื่อยแล้วเหรอ <c oughs>